จะโฟกัสเรื่องอย่างที่ว่าโฟกัสเรื่องความเจ็บป่วย มันก็จะมาความหมายมันจะมาเรื่องความเจ็บป่วย โฟกัสเรื่องอะไรเรื่องการงานการเงินความหมายมันก็จะเข้ามา อันนี้มันมันมันยากที่จะอธิบาย
ค่ะแล้วอีก ค่ะถ้าสมมุติว่าเราไปดูให้กับคนอื่น
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
มันเป็นการเปิด
เปิดดวงเขา
กรรมเขาหรือเปล่าแล้วเราจะต้องเอาตรงนั้นมารับเองหรือเปล่าคะ
คือรหัสชีวิตเนี่ยให้เข้าใจนิดนึงนะครับ คือมันเป็นจริงๆเนี่ยผมศึกษามาโอ้โหกี่ปีแล้วพระอาจารย์เกือบสิบปีแล้วเนาะ
เช็คเช็คอันไหนไม่ดีเดี๋ยวเอามาเลย
นะฮะ
ดีสองอันนะ
มันจะมีเหมือนกับว่า
ถ้าดีเราเอามา
ด้านหนึ่งนะฮะคือเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันด้านความคิดหรือด้านอดีตเนี่ย
ดูให้คนอื่นแล้วกลัว
มันเป็นอดีตชาติของเราเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยแล้วพอเกิดมาเนี่ยมันจะมันจะติดตัวเรามา
อืมค่ะ
ส่วนด้านปัจจุบันนี่หมายถึงว่าเรามาสร้างในโลกมนุษย์
มันอยู่แล้วมาไงมา อันไหนอะไร
เพราะฉะนั้นมันมันมันจะ
ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะพระอาจารย์โอเคอยู่ชัดอยู่
แล้วรุ่นรุ่นยี่สิบเท่าไหร่ฉันได้ไหม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
มันนวด
ของว่า
มาถึง
เพราะฉะนั้นมันมันมันจะเพราะฉะนั้นมันมันจะสามารถดูได้สองสองทาง
เอาไปทาง
นะครับ
ที่จะเอา
เออผมจะเอานี้ให้ดู
เรื่องก็ไม่ไปดูดวงกันดูเอง
ดูเอง
อันนี้จะเป็นตำราที่เขียนนะครับถ้าใคร
ไม่ต้องไปดูไหนแล้วเราถอนของเราเอง
ปีปีได้แล้วไหม
แล้วเราดูให้คนอื่นเราต้องเก็บค่าครูไหมคะ
ใช่ก็ต้องเก็บสิคะ
เก็บ คือ
ค่าครูไว้ทำบุญ
คือเราไหว้ครูแล้วคือ
แล้วก็
ดูเอง
ปัญหาเออปัญหาเรื่องเรื่องว่าเราต้องเก็บค่าครูไหมต้องอะไรไหมผมอธิบายให้ฟังนะฮะ
ว่า
บางครั้งเนี่ยบางทีเราไปดูให้เขาอย่างที่ว่าผมดูดูให้ให้คุณพี่
ค่ะ
คุณพี่บอกโหแม่นดูให้สามีหน่อยโอ้โหแม่นดูให้ลูกหน่อยพอลูกเต้าเสร็จดูให้เพื่อนหน่อย
เออกระจายไปเรื่อยๆมันไม่มีจบ
บางทีคนที่เราไปดูให้เขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เต็มใจที่จะให้เราดู
อืมใช่
มันจะเหมือนกับมีพลังงานมาต้านครับ
ใช่
มาต้านแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเข้าหาคนนี้เข้ายาก
อืม
อ่าอย่างอย่างพี่อย่างคุณหมอนี่ให้ผมดูให้นั่นหมายถึงว่าเอาดูให้ผมหน่อยเขาเปิดแล้ว
อืม
อืมจิตเปิด
ปั๊บเขาบอกว่าอะไรนะ
อ่า
เสียเงินเหรอเรื่องอะไร
เออให้เขายืมเงินง่ายๆเออ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ อาจารย์นี่เหรอดูให้
ใช่
เออป้างมาก็โอ้ยผมหมด
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยหมดไปเท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
สองหมื่นเอง
เนี่ยฮะมัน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 บางทีพอเขาเปิดปุ๊บเราจะดูออกเลยเราจะคล่องเลยนะครับ
ที่เขาเปิดแล้วเนาะ จิตเราเปิดแล้วเนาะมันจะเราโล่ง
ครับมันจะคล่องเหมือนกับมันจะมีพลังงานเรียกว่าครูบาอาจารย์ท่านจะมาช่วย
เอาว่าจะไปเก้าตาย
นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยใหม่ๆเนี่ยผมดูเนี่ยไม่เกินห้าคน พอคนที่หกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมดูผมรู้แต่ตัวเลขรู้ความหมายแต่พูดไม่ออก
มันอั้น
เออมันอั้นมันจะอั้นอย่างนี้
เลขอันเลขอัน
เหล็กอั้นเลย
ครับเลขอั้นเจ้า
<laughs>
เลขอัน
มือจ่าย
สมองบ่
แล้วก็เจ้า
ครึ่ง
โล่ง
มือเจ้ามือรวยเลย
<laughs> เจ้ามือไม่รับ
สมองสมองบ่โล่ง
<laughs> เจ้ามือไม่รับ ก็ก็จะมีเคล็ดลับเดี๋ยวพระอาจารย์คงจะบอกก็คือการโอมนี่แหละ
อืม
โอมอะไรเนี่ยขอให้พลังงานครูบาอาจารย์เนี่ยมามา
ค่ะ
มาช่วย
ช่วย พอมาช่วยทุกท่านก็จะเปิด ครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เออ เขาเรียกว่าอะไร
มีตัดเล็บมา
เหมือนครูเก๋ครูเก๋ถอดรหัสชีวิตตอนที่เขา เขาฝึกใหม่ๆถอดรหัสชีวิตเขาฝึกใหม่ๆ เขาก็อย่างน้อยขอเก้าบาท
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะไม่คล้องกรรมซึ่งกันและ
อ่าอ่าคุยทางนี้ยืนทางนี้ไหนๆคุยละ ไมค์ไม่ต้องใช้ไมค์ใหญ่นะไมค์ธรรมดาก็
เก้าบาท เก้าบาท
ได้ยินละ
อย่างน้อยขอเก้าบาทเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการคล้องกรรมซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับเพราะว่าเราเราบางทีเราไปเขาเรียกว่าครูเก๋ใช้คำว่าเราไปเปิดกรรมเขา
อืม
พอไปเปิดกรรมเขาไปถึงเสร็จแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขา
เขาไม่ยอม
เขาไม่ยินยอมมันจะสะท้อนกลับมาหาเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
วัดไฟอยู่
เราเอาเก้าบาทเนี่ยอย่างน้อย อย่างน้อยเราไปดูเนี่ยฮะดวงละเก้าบาทเนี่ย
ถอย
เราก็ไปทำบุญให้เขาซะ
แล้วถ้าหากว่าหมายความว่าเรียนไปแล้วต้องการการฝึกฝนใช่ไหมคะ
ไปบนนี้ไกล
ใช่
ต้องการการฝึกฝนก็ต้องเหมือนกับต้องไม่ใช่ค่ะ
อืมเก้าบาทเลยนะ ไม่ไม่ไม่เชื่อ
ต้องการการฝึกฝน
ก็ดูไปก่อนดูฟรีไปก่อน
ก็คือหมายว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ได้เรียนก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้ไปแจ้งเจ้าของหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมติเรามีเรามี
ได้ ได้อย่างผมดูใหม่ๆนี่ผมดูใครรู้ป่ะ
จะกลับแล้ว
ผมดูพวกนายกก่อน
อะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่ไหมคือคือเหมือนเราไม่เราก็ไม่ได้ไปขอเขา
<laughs> เออเพราะว่า
ตัว
เพราะ
ว่า
ใหญ่นะ
ว่าอย่างที่ว่า
ขออนุญาตดู
เออเพราะว่าอย่าง
จ้องทุกทีเลย
อย่างถ้าอย่างของพระอาจารย์พระอาจารย์ก็จะดูเกจิอาจารย์ก่อน
มาอโหสิ
มันไม่ตัดหรอกมันเดินเล่น
เออ เราก็จะดูพวกสส
โออะ
เพราะว่าลักษณะเนี่ยเหมือนว่าเรา
โอนี่
เออ
ก็ไม่ได้ไปไปขอ
ใช่ใช่
ไม่โอ
ไปแจ้งเขาใช่ไหมเหมือนเราต้องฝึก
เป็นการฝึกเป็นการเทสว่าเออมันใช่เออมันใช่
ใช่ไหม ใช่ใช่ แบบเนี้ยค่ะมันได้
อ่า
อยู่ด้วยกันได้
ครั้งแรกเราจะดูให้ตัวเองก่อน
จะแบบ
การดูให้ตัวเองนี่เราจะดูว่า
โอบริจาคด้วย
เออมันใช่ไหมใช่ตัวเราไหม นะครับถ้าเราดูว่าเราดูตัวเองออกใช่ตัวเรานั่นหมายถึงว่าเราสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ สำเร็จวิชานี้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่แล้วเราดูเสร็จเรายังดูไม่ออกตัวกูกูยังไม่รู้เลยตัวกูคืออะไร
อืมอืม
นี่ก็จะไปดูคนอื่นไม่ได้แล้ว
เสียตังค์
นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือรหัสชีวิตดูตัวเองให้ออกก่อน แล้วมันตรงไหม
คนดูบอกว่าไม่เห็นหน้า
อืม
พยายามพูด ไปอีกค่ะโอเคค่ะโอเค
ดูตัวเองให้ออก
งงตัวเอง
นะครับถ้าเราดูตัวเองไม่ออกเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เราจะดูให้ใครไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะมีความลับในตัวของเราเองที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำ ในรหัสชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่ารหัสชีวิตเนี่ย มันก็คือการไขชีวิตไขกุญแจไขชีวิตของเราออกมามันจะทะลุปุโปร่งหมดเลยครับว่า เราเป็นคนอย่างไรมีนิสัยอย่างไรเราขาดอะไร จุดบกพร่องอะไร แล้วเราจะปรับปรุงอย่างไรเพื่อที่จะให้เราเนี่ย พัฒนาขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ หรือเป็นมหาราชได้รหัสชีวิตเนี่ยสมัยก่อนเขาใช้กับ ฮ่องเต้ เฉพาะฮ่องเต้หรือคนที่ในวังเท่านั้นเพื่อที่จะปรับปรุงฮ่องเต้ให้เป็น เอ่อเหมือนที่เขาพูดว่าจินซีฮ่องเต้ให้เป็นมหาราชได้ นะครับว่าจะพัฒนายังไงให้ให้กษัตริย์องค์นี้กลายเป็นมหาราชให้ได้กษัตริย์องค์นี้เกิดมานี่มีจุดอ่อนคืออะไรจุดด้อยคืออะไร อะไรแข็งตรงไหนแข็งเกินไปเขาจะ ปรับปรุงเขาจะมีคนเหมือนมีพี่เลี้ยงมีแม่นมอะไรมาคอยดูแลปรับปรุงให้ท่านเสริมอะไรให้ท่าน จนท่านเห็นไหมทรงพระปรีชาสามารถทรงพระปรีชาสามารถ นะครับทีนี้ไอ้ศาสตร์รหัสชีวิตเนี่ยก็กลายเป็นว่า ต่อมาก็เอากูก็เอานี่ไปใช้กับลูกกูบ้าง <laughs> เอานี่ไปใช้แล้วมันก็เลยเกิดการแพร่กระจายขึ้นมา อันนี้อันนี้คือ ทางด้านปีจีนซึ่งเราจะได้เรียนต่อไป ส่วนทางด้านอียิปต์โบราณนะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งโปตุ้ยไปดูไปดูไปถอดรหัสชีวิต อย่างเงี้ยฮะไปถอดรหัสชีวิตให้เขารหัสชีวิตมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปเช่าบ้านเช่าอะไรทุกสถานที่คือออฟฟิศเรา ผมอยากกินสตาร์บัคผมก็นัดคุณหมอเจอกันที่สตาร์บัคสาขานี้นะแบบผมได้กินฟรีแล้ว อย่างเงี้ยอยากกินหมูฉลามอาเจ๊เจอกันที่เจียทงเฮงนะเดี๋ยวผมสั่งหมูฉลามไว้ ได้กินฟรีละประมาณอย่างนั้น <coughs> ทีนี้ ขณะที่ผมดูนั้นปุ๊บมันมีเสียงคนหนึ่งที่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 ลูกดวงที่มาดูผม บอกว่าให้เรียนเลย ให้เรียนเลยเขาถามว่าคุณเป็นใคร ฉันคือพระเจ้าของอียิปต์ อันนี้เขารู้ในตัวเขาเองนะเขาก็ถามผมว่าอาจารย์อาจารย์พระเจ้าของอียิปต์คือใคร ฟาโรห์มั้งพระเจ้าของฟาโรห์ก็คีโอพัตตาไงคือเมียมันต้องอยู่เหนือผัวอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ว่าอย่างนี้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุณแอนคุณแอนเขียนผิดไปแล้วน่ะเขียนผิดไปแล้วน่ะ
ไม่ไม่ต้องเขียน
ปีขึ้นสิ
เออ ดีขึ้นนะลืม
พอเสร็จแล้ว เออลืมเลยพอเสร็จแล้วก็
เอา
เขาก็บอกว่าเขาคือพระเจ้าของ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 อะไรนะของคลีโอพัตราอีก
ลบไม่หมดเลย
แล้วพระเจ้าของคลีโอพัตรานี่ใครปุตุ้ย โอ้ผมก็รู้แต่พระพุทธเจ้าพระเยซูนี่แหละพระอาลาเนี่ยถ้าอันอื่นนี่ผมไม่รู้เลย เนี่ย พอผมกลับมาบ้านกลับมาบ้านได้ประมาณสักสามทุ่มเขาเออเขาถามผมว่าอาจารย์หนูจะเรียนกับอาจารย์ อาจารย์คิดเท่าไหร่ ก็บอกเขาไปเก้าพัน คือพูดเล่นๆเนี่ยเก้าพันเขาโอนมาทันทีเลย เก้าพันพรุ่งนี้ แปดโมงเช้าหนูจะไปหาพระอาจารย์เอ่ออาจารย์ที่บ้านเลยเพื่อมาเรียน เขารู้แล้วพอกลับไปบ้าน คลื่นตรงนั้นสั่งเขาให้เรียนเขาบอกคือพระสุริยะเทพ อ๋อเป็นพระสุริยะเทพเพราะฉะนั้นแล้วทีนี้ผมก็เลยมาเปิดใน Google ดูว่าพระสุริยะเทพคือใคร ปรากฏว่า มันก็เข้าไปในประวัติของพีระมิดเลย พีระมิดก็มาบอกว่า ก่อนถึงห้องพระศพของของอะไรนะครับของ อะไรฟาโรห์ใช่ไหมครับ จะมีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่เก็บ
ลง
ข้อมูลทุกอย่างเป็นศาสตร์ทุกอย่างไว้เผื่อฟาโรห์ฟื้นขึ้นมาจะได้เรียนรู้เลย ในตรงนั้นน่ะมีรหัสชีวิต เป็นเรื่องของตัวเลข บ่งบอกของจุดกำเนิดของชีวิต อ๋อผมก็เลยถึงบางอ้อว่า เพราะนั้นศาสตร์รหัสชีวิตเนี่ย มีมาตั้งแต่ ใครครับยุค สร้างพีระมิดแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า ใครคือผู้สร้างพีระมิด เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น เป็นศาสตร์ที่มีความขลังนะครับ แล้วก็ดึกดำบรรพ์มากเพราะฉะนั้นถึงผมถึงให้ความสำคัญกับ วิชานี้มากเลย นะครับวิชานี้ผมให้ความสำคัญมากเลยเพราะว่าโอ้ประสบการณ์ผมเยอะแยะมากเลยเจอทั้งแบบ สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอะไรต่างๆมาขอบคุณที่ว่าไป ถอดรหัสแล้วไปปลดล็อกให้ให้กับร่างเขาเขาจะได้ไปเกิดแล้วก็มี แล้วก็ เจอทั้งแบบที่ที่ที่ลำปาง ฤาษีที่ฝังตัวเองตายพร้อมเจดีย์แล้วก็มา มามามาเข้าร่างอีกคนหนึ่งมาขอให้ให้ปลดล็อกให้เนี่ยไม่น่าเชื่อ วันนั้นพระอาจารย์บอกโอ้โยมจะดังใหญ่แล้วนะไม่ใช่ปลดล็อกไอ้ถอดรหัสคนได้อย่างเดียวถอดรหัสผีก็ได้ <laughs> เนี่ยฮะเพราะนั้นศาสตร์นี้ ให้ความสำคัญมาก ครับอาจารย์มีอะไรจะตอบ
โอเคอ่ะอาตมาเริ่มต่อละ
ครับผม โอเคนะครับอันนี้เราก็เกริ่นถึงความ
ค่ะ